สวัสดีครับ รู้จักโรคหลอดเลือดสมองกันหรือเปล่าครับโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยที่เราคุ้นชินกันก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ คือแตกตีบตัน แตกตีบตันนะฮะตีบกับตันเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ ซึ่งพบบ่อยถึง 80% ขณะเดียวกันกลุ่มที่แตกและเลือดออกในสมองเนี่ยมีเพียง 20% อย่างไรก็ดีนะฮะไม่ว่าแตกตีบตันที่รวมกันเนี่ยเราพบมากนะครับถึง 1 ต่อพันต่อปีของประชากร ไม่ต้องแปลกใจครับ ประชากร 1 ล้านคนก็จะต้องเจอ 1,000 คนต่อปี นั่นแปลว่าวันละ 3 คน อะไรล่ะครับที่เป็นเหตุทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง ส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเป็นเกิดจากการปัจจัยเสี่ยงนะครับ หลอดเลือดสมองเกิดจากการเสื่อมโรคนี้นะฮะเสื่อมของหลอดเลือดสมอง ซึ่งมีปัจจัยหลักอยู่ประมาณ 10-11 ข้อ เพราะฉะนั้นถ้าเราทราบถึงปัจจัยหลักแล้ว เราพยายามหลีกเลี่ยงปัจจัยทั้ง 10-11 ข้อนี้ได้ เราก็จะสามารถใช้หลอดเลือดสมองของเราได้อย่างยาวนานเป็นร้อยปี แต่อย่างไรก็ดีนะครับ มีปัจจัยอยู่ 4 ข้อที่เราไม่สามารถเลี่ยงได้ ก็คือเชื้อชาตินะครับ เราจะพบว่าทางแอฟริกันก็จะเป็นมากกว่าชาติอื่น เพศชายก็จะมากกว่าเพศหญิงเล็กน้อย อายุที่เพิ่มขึ้น แล้วก็พันธุกรรมก็คือพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ ถ้าเขาเป็นโรคหลอดเลือดสมอง เราก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น 4 ปัจจัยแรกเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้ เอาเป็นว่าก็เป็นไปตามพ่อแม่ให้มาแล้วกันนะครับ แต่อีก 7 ข้อเนี่ยเราดูแลตัวเองได้นะครับ เบาหวาน ความดัน ไขมันสูง อ้วน สูบบุหรี่ การใช้ยาเสพติดหรือดื่มสุรา การใช้ยาที่มีส่วนประกอบของเอสโตรเจนฮอร์โมนนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เราเนี่ยถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ ปัจจัยเสี่ยงที่เรามีก็คงจะมีไม่เกิน 4 ข้อแรกที่ผมกล่าวไป แต่ 7 ข้อหลังถ้าเราสามารถควบคุมได้ ก็จะช่วยทำให้หลอดเลือดสมองของเราสามารถใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น หวังว่าพวกเราจะดูแลสุขภาพกันนะครับ แล้วก็ขอให้ SMC KKU เราเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมดูแลสุขภาพของทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ